หลักโลหิตบทที่ 72 วาสนาในคราเคราะห์เทพบุตรร้อยผาก้าวอย่างลำพอง มารดาข้าพเจ้าพอได้กำลังจากมันกอบกับพลังการฝึกปรือที่มีอยู่สามารถเรียกว่าธงเทียนซิวล้อเพชฌฆาตบรรจบฟ้าฉายาเทพบุตรร้อยผาก็สลัดทิ้งได้แล้ว นางเฒ่าเจพิสดารถลึงตากล่าวว่า อย่าได้กล่าววาจาไร้สาระให้รวมสมาธิตะเตรียมดึงดูดพลังเทพบุตรร้อยผาไม่กล่าวมากความอีกนั่งแนวนิ่งสำรวมมือหนึ่งทาบที่จุดแม้กึ่งหัวอีกมือหนึ่งทาบยังจุดขีให้หัวของตังหึงเอียส่วนนางเฒ่าจิพิสดารยื่นฝ่ามือออกทาบไปที่จุดเทียนทุกหัวของตังหึงเอีย ตังหึงเอียรู้สึกมีกำลังภายในอันแกร่งกล้าขมหนึ่งคุกคามมาจากจุดเทียนตุกจนกำลังภายในกายคือสู่ดวงจิตตังช้างที่ท้องน้อยนางเฒ่าจิตพิสดารเม้มปากแน่นผงกศีรษะเป็นสัญญาณเทพบุตรร้อยผาก็ดำเนินการทันทีตังเหิงเอี้ยสถานทางล่างกำลังภายในทะลักจากจุดตังชังสู่ขีไหและถูกกำลังภายในที่แผ่จากใจกลางฝ่ามือเทพบุตรร้อยผากดไปยังจุดตัวแม้จนถึงจุดแม้กึ่งใจกลางฝ่ามือขวาเทพบุตรร้อยผาเริ่มดูดกำลังภายในถ่ายเทออกสู่ภายนอก ด้วยสัญชาตญาณของผู้ฝึกปรือวิชาบูภายในกายบังเกิดกิริยาต้านทานขึ้นดังนั้นตังเหิงเอียอาศัยหลักวิชาล้ำฟ้าหักห้ามไม่ให้กำลังภายในทะลักออกสู่ภายนอกไปพอเริ่มใช้หลักวิชาล้ำฟ้าตังเหิงเอียพันพบว่าพลังดึงดูดจากใจกลางฝ่ามือเทพบุตรร้อยผาปาสนาการไปสิ้นกลับปรากฏพลังร้อนระอุถ่ายเทเข้าสู่ร่างกายตังเหิงเอี้ยพันได้คิดว่าแนววิชากำลังภายในของตนผิดแผกจากธรรมดาทั่วไปพอเริ่มใช้หลักวิชาล้ำฟ้าเทพบุตรร้อยผาก็ไม่อาจดึงดูดกำลังภายในจากตนได้การพบเห็นครานี้สร้างความปิติดิ่งโรดแก่ตังเหิงเอี้ยสุดแสนผนึกกำลังภายในโคจรเร่งร้อนขึ้นพลังภายในของเทพบุตรร้อยผากลับทะลักเข้าสู่ร่างตังเหิงเอี้ยสภาพการนี้นางเฒ่าเจพิสดารหาสังเกตพบไม่ชั่วครู่ให้หลังหน้าผากเทพบุตรร้อยผามีเหงื่อการไหลรินลงมามันคิดสลายพลังก็ทำไม่ได้คิดอาปากร่ำร้องก็ไม่มีซุ้มเสียงดังออกมา ที่แท้มันสองแม่ลูกร่วมมือกันใช้วิชาถ่ายเทลปานข้ามชีพจร คราใดที่เริ่มดำเนินการนอกจากนางเฒ่าเจ็ดพิสดารจะสลายพลังเองมันไม่อาจเป็นตัวของตัวได้อย่างแช่มช้าเทพบุตรร้อยผาหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยหน้าแปรเปลี่ยนไปซีดเผือดใกล้จะสูญสิ้นเรี่ยวแรงมันพยายามปลายตาบอกใบแต่นางเฒ่าเจ็ดพิสดารมุ่งมั่นส่งเสริมบุตรชายให้เป็นยอดมือไร้ผู้ต่อต้านจึงพิมพ์ตาเรื่องราววิธีการกลับไม่พบเห็นแม้แต่น้อยผ่านไปชั่วครู่นางเฒ่าเจ็ดพิสดารเข้าใจว่าเรื่องราวสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจึงสลายพลังฝ่ามือคืนกลับมาอย่างแช่มช้าปากตวัดเบาๆโคจรลมปราณ10 ตลบผสมผสานกับกำลังภายในตัวเองจบคำนางยังไม่ลืมตาขึ้นปรับลมปราณพักผ่อนออมกำลังตัวเอง เทพบุตรร้อยผายามนี้สูญสิ้นเรี่ยวแรงอ่อนระทวยอยู่บนเก้าอี้ตาเลือกถลนขยับเขยื้อนริมฝีปากแต่ปราศจากซุ้มเสียงใด ตังหึงเอี้ยเข้าใจว่าต้องถูกดึงดูดกำลังภายในไปคิดไม่ถึงว่ากับเพิ่มพูนพลังการฝึกปรืออีกหลายสิบปี ทำให้พื้นฐานกำลังภายในตังหึงเอี้ยบรรลุถึงขั้นลึกล้ำสุดที่ชนชาวริมใดจะทัดเทียมเปรียบติด สภาพของนางเฒ่าเจ็ดพิสดารและบุตรตังหึงเอี้ยล้วนเห็นชัดตาตอนนี้ต้องรีบหาทางสลัดหลุดจากการถูกเชือกพนาการเซียนมัดพันหากรอจนนางเฒ่าเจ็ดพิสดารโคจรกำลังเสร็จสิ้นฟื้นตื่นมาพอเห็นสภาพอันอเนจอนาถของบุตรชายผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดคาดคิด แต่เชือกพนาการเซียนนี้นอกจากใช้ดาบกระบี่วิเศษแล้วไม่อาจทำลายขาดสะบั้นได้ตังเหิงเอียหลอนลุ่มใจดุจมีกองเพลิงเผาผลาญแต่ไม่อาจคลายเชือกตัวเองได้ในยามนั้นนางเฒ่าเจ็บพิสดารพลันลืมตาขึ้นกล่าวว่า บุตรเราเป็นอย่างไร ตังเหิงเอี้ยใจหายวูบรอบร้องในใจจบสิ้นแล้ว นี่นับว่าคราแรกประสบภัยกลับกลายเป็นวาสนาแต่แล้วเคราะห์กรรมกลับก่อตัวขึ้นอย่างแท้จริงนางเฒ่าเจ็บพิสดารพลันพบว่าผิดท่าไปร้องโพ่งว่าเอ๊ะเป็นเรื่องราวใดในเสียงร่ำร้องกระโดดปาดขึ้นมายื่นมือเชยคางเทพบุตรร้อยผาขึ้นพริบตานั้นแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอคู่คำรามว่า ตายแล้วต่างเหียเย็นเฉียบไปตลอดทางร่างในภาวะการเช่นนี้ต่อให้มีพลังการฝึกปรือสูงสุดยอดก็มีแต่ดามือรอความตายผมเผ้าขอโพงของนางเฒ่าเจพิดานลุกชี้ชัน ตาเขียวปัดเป็นประกายวับกล้ามเนื้ออันเหี่ยวย่นบนใบหน้ากระตุกก็หากันท่าทีอันกราดเกลียวสุดที่จะบรรยายเป็นอักษรได้ เพชรฆาตเสื้อเขียวเจ้าทำร้ายบุตรชายเรา ต่างหึงเยี่ยคมกรามกรอดกล่าวว่า ฉะไหนบอกว่าถูกท่านทำร้ายไปเอง นางเฒ่าเจพิดารชี้มือไปยังตังหึงเอี้ยกล่าวว่า บอกมาเจ้าใช้ได้อุบายใดตังหึงเอี้ยเค้นเสียงอย่างอิช้ากล่าวว่า นางเฒ่าเจ็ดพิสดารนี่ต้องถามท่านเอง นางเฒ่าเจ็ดพิสดารพันตะเบงเสียงร่ออย่างคลุมคลั่งซุ้มเสียงของนางขัดหูสุดจะทนฟังในเสียงร่อเปี่ยมล้นด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตจนผู้รับฟังต้องสั่นสยิวเนิ่นนานให้หลังนางจึงชะงักเสียงหัวร่อกบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า เจ้าคิดไข้ตายอย่างไร ต่างเฮียขบคิดตลบหนึ่งกับไม่อนาทรกล่าวอย่างเยือกเย็น แล้วแต่ท่านจะจัดการ เจ้าต้องตกตายไปเทียน้อยเทียน้อย มิเห็นจะไม่ได้ไม่ยังคงกรุณาเจ้าไปมิอาจระบายความอาฆาตแค้นของเราผู้เฒ่าต่างเหิงเอียต่อให้ยโสธรงกว่านี้ก็อดไว้หวั่นพันใจไม่ได้ นางเฒ่าเจพิดานเมื่อหน้ามองเทพบุตรเลี้ยวผาที่สิ้นลมหายใจเข็นเสียงว่า พระจะฆ่าเสื้อเขียวรับฟังว่า เราจะทำลายพลังฝีมือของเจ้าควักสองตาเจ้าออกมาจากนั้นทุกๆ5 วันจะแล่เนื้อเจ้าออกมาชิ้นหนึ่งเส้นสังเวยบุตรชายเดาเวลา5 วันจะรักษาแผลที่ถูกแล่เนื้อออกมาจนฟื้นสนิท ไม่ปล่อยให้เจ้าเสียชีวิตสุดท้ายค่อยบอกขยี้เจ้าให้แหลกราน ต่างเหิงเอียร้องอย่างเกรี้ยวกราดว่า นางอสูรเฒ่าท่านไม่ใช่ผู้คน ท่านไม่มีมนุษยธรรมเลย นางเฒ่าเจพิสดารเอ่ยสืบไป ก่อนที่ดวงตาเจ้าจะบอดไปจะให้เจ้าชมดูนางแพทย์สยานั้นต้องตายอย่างไร คัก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  ตั้งหึงเอี้ยแตกตื่นจนขวัญคอคำรามก้องว่า นางเฒ่าเจพิสดารท่านจะได้ทำร้ายผู้ไร้ความผิดฟ้าดินจะไม่ผ่อนผันละเว้น และบุตรชายเดาเล่ามันเสียชีวิตเพราะท่านใช้วิชาถ่ายทอดลมปราณผ่านชีพจรอันชั่วร้ายอะไรนั่น นางเฒ่าเจพิสดารกระชากเสียงว่า มิว่าอย่างไรพวกเจ้าต้องชดใช้คุณค่าทดแทน นางเฒ่าเจพิสดารคำนวณจากพฤติการที่บุตรชายท่าน ที่สร้างสมในวงนักเลงสมควรตายสัก100 ครั้งเด็กน้อยตัดลิ้นของเจ้าออกมาก่อนก้าวพางกระชากกระบี่ของที่บุตรร้อยผาออกมาอีกมือหนึ่งยืนออกบีบเค้นลำคอตังเหิงเอีย ตังเหิงเอียแผ่เสียงร้องดังพิกล รวบรวมกำลังสะบัดล่างโดยแดงพลังฝีมือตังเหิงเอียยามนี้บรรลุถึงขั้นสูงล้ำสุดยอดการสะบัดดิ้นรนครานี้แฝงพละกำลังมหาศาลนักแววเสียงโคมใหญ่ทางล่างทางเก้าอี้ล้มลงกับพื้นเก้าอี้หินแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเก้าอี้หินเสียหายเชือกที่มัดพันอยู่ย่อมผ่อนคลายกว่าเดิมนางเฒ่าเจพิสดารพอพบเห็นเช่นนี้ก็คำรามอย่างเกรี้ยวกราดยกกระบี่ขึ้นฟันใส่วางเอวตังเหิงเอี้ยอย่างดุร้ายเชือกที่มัดพันตังเหิงเอี้ยผ่อนคลายไปแต่ปมเชือกที่มัดมือทั้งสองข้างกลับไม่อาจแก้ออกในยามฉุกละหุกจึงเกิดกิ้งไปตามพื้นดินหลบเลี่ยงไปกว่า8 เชียกระบี่นางเฒ่าเจพิสดาร จึงฟันถูกพื้นศิลาบังเกิดประกายไฟแลบพุ่ง ตั้งเหิงเอี้ยยืดกายขึ้นทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามต้องจู่โจมซ้ำเติมดังนั้นรีบใช้ท่าล่างแยกร่างอำพรางลอยของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ไหววูบวาบอยู่ภายในห้องศิลาอันกว้างใหญ่ ทางหนึ่งใช้ปากขบกัดปมเชือกอย่างเร่งร้อนพริบตานั้นทั่วทั้งห้องศิลาเต็มไปด้วยเงาร่างของตังเหิงเอียพงชวัดเฉวียนจนละลานตามิทราบว่าเงาร่างใดจริงเงาร่างใดเท็จนางเฒ่าเจ็บพิสดารสะบัดกราดฟาดกระบี่ทิ่มแทงอย่างคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนครู่ใหญ่ให้ดังในสุดปมเชือกผ่อนคลายแล้วตังเหิงเอียสลัดเชือกพลังการเซียนจากร่างหยุดยั้งชะงักการเคลื่อนไหว เหตุการณ์นี้ตื่นเต้นหวาดเสียวยิ่งนักแต่นับว่าผ่านพ้นไปแล้วตังเหิงเอียยืนประจันหน้ากับนางเฒ่าเจ็บพิสดารที่หน้าบิดเบี้ยวปั้นยากกล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านเคยคิดใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมทารุณจัดการกับข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้ากลับไม่ต้องการใช้ระบบฟันต่อฟันทั้งนี้เพราะท่านอายุสูงวัยแล้วหวังให้ท่านภายหน้าอย่าได้ประกอบเรื่องชั่วร้ายอีกนางเฒ่าเจ็บพิสดารแค่นเสียงหนักๆหันกายถาโถมไปยังห้องศิลาทางขวาสุดตังเหิงเอียไม่ต้องขบคิดไข้ควรก็ทราบว่านางต้องการฆ่ากลุ่มภรรยาโง่บุญจุงเป็นตัวประกันเพื่อดำเนินแผนการดังนั้นสะบัดฝ่ามือฟาดกระหน่ำไปตังเหิงเอียได้รับพลังภายในทั้งมวลจากเทพบุตรร้อยผากอบกับที่มีอยู่ก่อนนับว่าลึกล้ำสุดยังคเนการจู่โจมครานี้อานุภาพจึงหนักหน่วงแกร่งกร้าวเหลือประมาณโครมเรือนร่างนางเฒ่าเจ็บพิสดารถูกกระแทกไปปะทะกับผนังสีดาดีที่นางพลังฝีมือไม่ต่ำทรามโคจรปานอย่างเร่งร้อนทางร่างที่พุ่งโถมไปจนผ่อนช้าลงไม่เช่นนั้นก็จะพุ่งชนจนร่างแหลกเหลวแน่นอน ต่างเหิงเอี้ยถลันวูบไปดุจภูตพายใช้กระบี่จ่อไปยังกลางหลังนางเฒ่าเจ็บพิสดารท่านหากกล้าเล่นลวดลายอีกข้าพเจ้าจะคืนคำเดิมปิดชีวิตของท่านเสีย เด็กน้อยตอนนี้นับว่าเจ้าร้ายกาจ ไปยังห้องศิลาขวาสุดนั้นเถอะ ภายใต้การคุกคามของตังเหิงเอีย นางเฒ่าเจ็บพิสดารได้ก็สู่ห้องศิลาและเห็นสตรีสาวนั้นนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงสองตาพิมพ์สนิทลักษณะคล้ายหลับไหลไป ตังเหิงเอียส่งเสียงอีกว่า ทำให้นางฟื้นคืนสติมา นางเฒ่าเจ็บพิสดารกระชากเสียงว่า ทำไม่ได้ ท่านคิดไข้ตายกระมังในเสียงว่ากล่าวปลายกระบี่เสือกส่งไปเล็กน้อยชำแรกเข้าไปผิวเนื้อของนางเฒ่าเจ็บพิสดาร นางเฒ่าเจ็บพิสดารคางอย่างเจ็บปวดยื่นมือตบคลายจุดบนร่างสตรีสาวหลายแห่งสตรีสาวนั้นพระบายลมหายใจยาวลืมตาขึ้นมาก่อกิ้งไปมาสองตลบพลิกกายขึ้นจากเตียงกล่าวเสียงสั่นสะท้าน นี่เป็นสถานที่ใดต่างเหิงเอี้ยกล่าวว่า ท่านเป็นฮูหยินโง่บุญจุงกระมังสตรีสาวนั้นพงศีรษะจับจ้องมองต่างเหิงเอี้ยตะกุตะกักว่า ท่านคือเพชฌฆาตเสื้อเขียวอ๋อเป็นท่านที่รุดมาช่วยเหลือ สามีท่านรอคอยท่านอยู่ที่เบื้องนอกบัดนี้ท่านสำรวจดูว่าร่างกายมีที่ใดไม่สบายหรือไม่สตรีสาวนั้นลองโคจรกำลังภายในแล้วกล่าวว่า หามีไม่ประเสริฐมากพวกเราไปจบคำเบื่อหน้าไปเพ่งมองนางเฒ่าเจ็ดพิสดารกล่าวว่า นำทางไป นางเฒ่าเจ็ดพิสดารขบเคี้ยวเขียวฟันดังกรอดกรอดแต่ไม่ได้ส่งเสียงกล่าวอะไร เมื่อผ่านห้องศิลากว้างใหญ่ดังนั้นสตรีสาวเหลือบแลไปพบซากศพบนเก้าอี้จึงถามโพ่งว่า นั่นเป็นใคร ตังหือเอี้ยตอบว่า เทพบุตรร้อยผาบุตรชายนางเฒ่าเจ็ดพิสดาร มันตายแล้ว นับว่าขจัดเพศภัยประการหนึ่งให้วงนักเลง สามีเราไม่เป็นไรกระมัง ไม่เป็นไรพวกเรารีบไปไม่ต้องให้มันกระวนกระวายใจภายใต้การนำของนางเฒ่าเจ็ดพิสดารได้ออกจากถ้ำศิลาต่างเหิงเอียระบายลมหายใจยาวๆหลังกระบี่คืนกลับกล่าวว่า นางเฒ่าเจ็ดพิสดารข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าท่านภายในจะสู่เส้นทางใดก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเฟ้น นางเฒ่าเจ็ดพิสดารถลึงตากล่าวว่าเพชรฆาตเสื้อเขียวหากคิดไข้ฆ่าก็ลงมือได้ ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะภัยละเว้นท่านคราหนึ่ง เหล่านางเฒ่าเจ็ดพิสดารสาบานว่าจะล้างแค้นลายนี้ นั่นเป็นเรื่องของท่านข้าพเจ้าจะน้อมรออยู่ทุกโอกาสกล่าวจบโบกมือเป็นเชิงให้สตรีสาวนั้นล่วงหน้าไปก่อนยามนี้อรุณใกล้รุ่งสางเมื่อลงจากยอดเขาเหยียบย่างสู่สันเขาที่เจริต่อกับยอดเขาทั้งสองและเห็นเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดมาปากร่ำร้องว่า สู้หลังหลังม่วยสตรีสาวก็พุ่งกายเข้าหาอย่างลิงโลดส่งเสียงร้องว่า ยุงกอยุงกอ ตังเหิงเอี้ยชะงักเท้าลงขบคิดเล็กน้อยพันหันกายพิริ้วไปทางด้านข้าง ที่ด้านหลังแววเสียงโง่บุญจุงสองสามีภรรยาลองเรียกว่า ตังเหิงเฮียเสี่ยวเฮียบตังเหิงเอี้ยไม่ชะลอชักช้าแม้แต่น้อยวิ่งตะเบิงไปอย่างรวดเร็วดังเดิมมินานให้หลังเสียงร่ำร้องก็ไม่ได้ยินอีก วันนี้มาถึงเมืองเต็งหงเพราะเป็นยามสนธยาตังเหิงเอี้ยจึงแวะพักในโรงเตียมวันที่สองฟ้าพึ่งรุ่งสางก็ออกจากโรงเตียมมงสู่ยอดเขาโง่โหเหนียยอดเขาห้าพยัคฆ์ประมาณยามเที่ยงขึ้นถึงเบื้องบนยอดเขาเหลียวมองรอบข้างไม่เห็นผู้คนมีแต่คลื่นสนไหวเอ็นดังสู้ซ่าลมเขาโชยมาปะทะหน้าขุนเขาสลับซับซ้อนโคศิดาระเกะระกะ ยอดเขาโงโหเนียขอบคุณอาเขตกว้างไพศาลคิดสืบเสาะหาคนที่ไม่รู้จักมักคุ้นคนหนึ่งนับว่ายากลำบากนัก จากคำบอกของจีนเจ๊กไก่ฝ่ายตรงข้ามอยู่เฝ้าสุสานของคนรัก อย่างนั้นมีแต่สืบเสาะจนพบสุสานเสียก่อนดังนั้นตังเหิงเอียเริ่มค้นหาอย่างไร้จุดหมายขึ้นขุนเขาผ่านหน้าผาจบจนพบค่ำลงยังไม่พบผ่านผู้คน ดีที่ตะเตรียมตัวมาก่อนจึงหาที่ราบสูงแห่งหนึ่งกัดกินเสบียงกังคิดค้างแรมในที่นี้จันทากระจ่างดวงดาวริบหรี่วิการงดงามดุจภาพวาดตังเหิงเอียอดหวนนึกถึงบทก่อนต่อก่อเกี้ยของโจโฉซึ่งเคยอ่านมาเมื่อยามเยาว์วัยมิได้ โจโฉ นอกจากมีความรู้ทางอักษรศาสตร์ยังเป็นจอมเหี้ยมหันแห่งยุคจากโจโฉทำให้ประวัตินึกถึงประมุขป้อมไร้เทียมทาน บุคคลสองคนนี้มีส่วนละไม้คล้ายเหมือนกันอย่างยิ่ง เพราะเพื่อบรรลุถึงจุดมุ่งหมายกลับไม่คำนึงถึงการใช้วิธีการใดๆยินยอมทรยศผู้คนในใต้ล่าไม่ยอมให้ผู้คนทรยศเรา10 กว่าปีมานี้ประมุขป้อมเล่มทานรักษาตำแหน่งยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินได้ตลอดมาถึงกับมีความคิดไม่ยอมไปรองบุคคลใดทั้งสิ้นส่วนบิดาตังเฮิงเม้งแม้เคยจารึกนามบนหลักโลหิตแต่ก็เป็นประกายเพียงวูบเดียวถูกชนชาวริมลืมเลือนไปแล้วเสิร์ฟสาวตามความจริงบิดาได้จบสิ้นในน้ำมือของผู้ต่ำช้าสาเร็วคำนึงถึงตอนนี้ตังเหิงเอี้ยโคบกรามจนแทบแหลกละเอียด เป็นตนเองไร้ความสามารถกันนั้นหรือจึงปล่อยให้ฆาตกรรอดจากกฎแห่งกรรมไปได้ทันใดนั้นตังเหิงเอี้ยพบเห็นยอดเขาโดดเดี่ยวที่ไกลตาลูกหนึ่งปรากฏประกายเจิดจ้าแฉลบแปรปราบต้องสถานใจวูบประกายนั้นขายพลังกระบี่เป็นผู้ใดฝึกซ้อมเพลงกระบี่อยู่ใต้แสงจันทร์หรือว่าเป็นขบคิดถึงตอนนี้สติพันคึกคักขึ้น ยืดกายกวาดสำรวจดูทำเลรอบด้านแล้วดิดกายตรงไปยังยอดเขานั้นเมื่อรู้ถึงเชิงเขาแงหน้ามองขึ้นไปกับสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ ยอดเขานี้มองแต่ไกลยังพอทำเนาเมื่อเข้าใกล้จึงพบว่าสูงชันเสียดฟ้ามิหนำซ้ำบนบานปลายเดียวขายเห็ดหอมดอกหนึ่งและที่ใดเขาไหลต้นหญ้างอกเงยเต็มไปด้วยตะไคร่ท่ามกลางแสงจันทร์สาดส่องสามารถเห็นถึงผนังผาที่ลาดชันสามารถขึ้นยอดเขาเช่นนี้ไปฝึกซ้อมกระบี่ระดับฝีมือก็เป็นที่คาดคิดได้ตังเหิงเอียวกอ้อมเชิงเขาอยู่ครึ่งรอบพบว่าทางด้านหนึ่งสามารถปีนป่ายขึ้นไปได้แต่ยังคงลาดชันหวาดเสียว หากไม่ระมัดระวังยามร่วงหล่นลงมา ยอมต้องแหลกสลายเป็นผุยผงตังเหิงเอียฝีมือเยี่ยมขวัญกล้าแข็งสำรวจดูอยู่ชั่วขณะพันดีดกายขึ้นไปขายกระสุนยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าและลิ้วไป5 วาแล้วเคลื่อนไหวทั้งมือทั้งเท้าเกาะเกี่ยวแนบล่างติดกับผนังผา หลังจากสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเริ่มปีนป่ายขึ้นไปดุจจิ้งจก ขึ้นไปประมาณ20 วาพบเห็นกิ่งสนโคศิลาใช้ทรงกายเปลี่ยนลมปราณได้ต่างเหิงเอี้ยผนึกกำลังภายในขึ้นเปี่ยมล้นสะกิดเท้าแตะโขดหินผิวกายขึ้นไปดุจนางแอ่นอึดใจเดียวทะยานขึ้นถึงยอดเขาอาศัยศิลากำบังกายคุกคามไปยังเบื้องหน้าบนยอดเขามีเนื้อที่ไร่เศษงอกเงยไปด้วยสนโบราณและโขดหินกระท่อมหลังหนึ่งโบกอยู่กึ่งกลางบริเวณหน้ากระท่อมมีแท่นศิลาธรรมชาติก้อนหนึ่งปรากฏบุรุษชุดดำผู้หนึ่งยืนหยัดอยู่โอบกระบี่ยาวประกายวาววับเล่มหนึ่งแงหน้าชมจันทาแนวนิ่งไม่เคลื่อนไหวจิตใจตังเหิงเอี้ยเริ่มเต้นระทึกขึ้นมามันเป็นใครเป็นบุคคลที่ตนกำลังเสาะหาหรือไม่คนผู้นั้นขายไม่ทราบว่ามีบุคคลอื่นเล้นกายมายังยืนสงบอยู่ใต้แสงเดือนตำแหน่งที่ตังเหิงเอี้ยยืนหยัดอยู่สามารถเห็นครึ่งซีกหน้าของฝ่ายตรงข้ามและเห็นมันมีหนวดเขาลกขึมเรือนร่างบึกบึนสูงใหญ่แม้อายุใกล้50แต่ก็เป็นนักสู้อันเข้มแข็งผู้หนึ่งสมควรส่งเสียงทักทายไปก่อนหรือไม่ในยามนั้นเองเสียงกูอันสดใสดังมาจากเบื้องล่างกระแสเสียงแจ่มชัดกังวานดุจกระเลนกู่ก้อง มีคนมาแล้วต่างเหียฉุกใจคิดรีบซุกซ่อนร่องรอยไว้มินานให้หลังเงาร่างใสหนึ่งพุ่งปราดมาถึงผิวริ้วลงที่แท่นศิลาธรรมชาติยืนประจันหน้ากับชายชราชุดดำนั้น ผู้มาเป็นชายชราสวมชุดเหลืองเขาหน้าหมดจดสูงสง่าอายุค่อนข้างสูงวัยกว่าฝ่ายตรงข้ามผู้หนึ่งชายชราชุดดำยังคงแหงนหน้ามองท้องฟ้ากล่าวเสียงเย็นชา ในสุดท่านก็มาแล้ว ชายชราชุดเหลืองกล่าวว่า เราไม่อาจไม่มา มาได้ประเสริฐ เราสามารถเรียกหาท่านเป็นตัวเซอร์เฮียศิษย์ผู้พี่คนโตหรือไม่ ต่างเหิงเอี้ยสงสัยใจยิ่งทั้งสองอายุไล่เลี่ยกันดูท่าเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน แต่จากคำบอกของจีนเจ๊กไก่กงซุนแซผลคัมภีร์วิชาฝีมือของเจ๊กเอี้ยงจื้อจึงอ้างตัวเป็นศิษย์ของเจ๊กเอี้ยงจื้อ ไหนเลยมีศิษย์ร่วมสำนัก ดูท่าชายชราชุดดำหาใช่กงซุนแซที่ตนสืบเสาะหาอยู่ดังนั้นมาเกิดความท้อแท้ใจขึ้นมา ชายชราชุดเหลืองเมื่อได้ยินคำตอบของชายชราชุดดำจึงเอ่ยสืบไป แล้วขอน้อมเตือนตัวเซอร์เฮียอีกครั้ง ไม่ต้องแล้วครั้งก่อนท่านกล่าววาจามากมายนักที่สมควรกล่าวได้กล่าวหมดสิ้นแล้ว ตัวเซอร์เฮียไม่ได้ใคร่ครวญบ้างหรือ วาจาของท่านไม่อาจสั่นคลอนการตกลงใจของเราได้ เรารับคำสั่งอาจารย์มาถ่ายทอดวาจา ชายชราชุดดำตัดบทว่า เราทราบตัวเซอร์เฮียไม่ยอมเป็นความตั้งใจแน่นอน นอกจากมีคนโค่นเราพ่ายแพ้เราจึงล้มเลิกความคิด ตัวเซอร์เฮียความหมายของท่านคือ ท่านทำหน้าที่ถ่ายทอดคำสั่งอาจารย์ย่อมมีการตะเตรียมตัวมาชายชราชุดเหลืองงงงันวูบจึงถามว่าการตะเตรียมตัวอันใด ท่านย่อมทราบว่าอาศัยวาจาไม่อาจเกลี้ยกล่อมเรานอกจากจะลงมือปฏิบัติการ ตัวเซอร์เฮียหมายความว่าจะประลองฝีมือกันชายชราชุดดำเน้นเสียงอย่างเด็ดเดี่ยว มิผิดแม้แต่น้อยเราไม่ได้มีความคิดเช่นนั้น อย่างนั้นก็ลงจากยอดเขาไปเถอะ ตัวเซอร์เฮียขอน้อมเตือนด้วยศักดิ์ฐานะส่วนตัวท่านทำเช่นนี้เท่ากับฝืนกฎของสำนักอาจารย์ ท่านหากไม่คิดประลองฝีมือก็เชิญตามสะดวก มิต้องกล่าววาจามากความ ตัวเซอร์เฮียเรื่องราวหากไม่สำเร็จจะสร้างความอัปยศแก่สำนักอาจารย์ชายชราชุดดำตวาดก้องว่า หยุดปากสายตาพันศาสประกายวูบวาบดุจคบเพลิงเพ่งมองจ้องหน้าชายชุดเหลืองเขม็งนิ่งท่วงท่านี้เป็นที่ไว้วันพันใจนัก